สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็กลับมากับ One Piece Fighting Path นะครับผมสำหรับเอ่อ อัปอัปเดตตัวละครใหม่นะฮะ ก็คงไม่ต้องบอกกันแล้วนะว่าเป็นตัวละครตัวอะไรนะครับผมก็มันก็โชว์หลาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมกับตัวละครตัวนี้เลยครับ นะฮะโลโลโนอาโซโลนะฮะหรือพี่หลงนะครับผมเวอร์ชั่นสองปีนะครับผม โอเคก็ นี่ถือเป็นการ login วันแรกเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ก็คือวันนี้นะฮะ วันที่ผมอัปโหลดเลยวันที่ผมอัดวิดีโอสดๆร้อนๆเลยนะครับผม กิจกรรมจะมีทั้งหมดสองสัปดาห์นะครับผมก็ใครที่เล่นอยู่ก็ตามมา login ให้ครบสองสัปดาห์ก็จะได้รางวัลตามที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยนะฮะ นะครับ โอเคก็ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะฮะว่าเราจะได้โซโลในเอ่อ ตัวเวอร์ชันตัวตัวที่เท่าไหร่นะครับผมว่า เอ่อของผมนี่ตั้งเป้าไว้ที่ตอนนี้ก็คือมัน reset ใหม่อะนะอยู่ที่การันตีเก้าสิบใบนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะได้กันตัวตัวที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะฮะผมขอตั้ง สายจอยแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเราไปดู tutorial กันนะฮะว่าของโซโลมันกด combo อะไรยังไงแล้วก็ พี วี พี กับใครนะฮะ ไป ก็สำหรับคนที่ไม่มีตั๋วหรือตั๋วไม่พอในการสุ่มเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะก็ผู้พัฒนาเขาก็ใจดีให้เราลองใช้ได้นะครับผม ให้เราทดลองใช้ได้ห้าวันนะครับ ดูสิว่าตัวโซโลต้องกดอะไรบ้างนะฮะ โซโลมาเป็นในเว็บเวอร์ชั่นถอดเสื้อนะครับผม โอเคแล้วไงต่อ มาเป็นแบบ อี ไอ นะครับ สายนักดาบน่าจะถูกใจโซโลนะฮะ พอดี ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมันเป็น ไอ ดี ที่แบบว่า เอ่อมีตาเหี่ยวด้วยแล้วไงถ้าสุ่มถ้าสุ่มให้แบบว่า ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายสีเขียวยืนอยู่คู่กันนั่นก็จะเท่มากเลยนะครับผม โอเคต่อไปให้กดอะไร อ๋อเป็นพายุหมุนสีม่วงนะฮะ อันนี้เป็นเอ่ออันนี้เป็นพร พรเอ่อพรร้อยแปดประการหรือเปล่าอันนี้ผมมั่นใจจำไม่ได้แล้วนะ เอ่ออันนี้ อ๋อจบด้วยโอนิกิรินะครับ อ๋อเป็นพายุเอ่อพายุดาบอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ละ โอเคหน่อยให้เราสู้กับคาเคนไอเด็กเคนนะครับผม ยังไงวะมา โอเคอันนี้เหมือนจะให้สู้กับเบสแล้วนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยคาเคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมึง หาเรื่องแล้ว อืมเจอ จะ นี่ เจอท่าฟันเจอท่าฟันดาบเดียวครับ จบด้วยท่าใหญ่ไปเลยดูซิจะเป็นยังไงนะ เยส ปิดด้วยท่านี้เลยเหรอวะ ถือว่าเกมแม่ง spoil เหมือนกันนะเกมมัน spoil ท่าใช้นะเพราะว่าท่านี้มันต้องใช้ในตอนเอ่อ สู้ที่อาณาจักรเดรอซ่านะครับผม หรือที่เกาะไอโดฟามิงโกะนะครับผม โอเค tutorial สำหรับการสอนกด combo ก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู พี วี พี กันนะฮะว่าเราจะได้ พี วี พี กับใครนะฮะ ก็ถ้าเราสามารถถ้าเราทำสองโหมดที่มันให้มาได้เนี่ยเราก็จะได้ตัวละครมาทดลองใช้ เป็นเวลาห้าวันนะครับผม โอ้เจอกับไอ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 โจรว่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้อะชื่ออะไรนะโฮดี้โจรมั้ง ไอ ช่วยก่อนดิไอหัวไอ ไอ แม่งทันเรื่องใหญ่ละ เอ๊ะ ได้ทีเอาใหญ่นะ กดให้มึงพักมึงเลย เอ้ามันเสือกมันล้ม จะกดซันจี้สวนนะฮะไม่มีทางหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ กันไว้ไม่ให้มึงใช้ combo หรอกทำลาย combo มึงก่อน เฮ้ย อืมเป็นไงล่ะโอ้ย มาเตะสวนมังอาจนะ มึงเจอท่านี้ อืม อย่างอย่างที่เขาว่านะว่าเอ่อออร่าของโซโลมันเป็นออร่าสีม่วงแบบอลังการไปหน่อยนะแต่ก็ ถือว่าเท่ในรูปแบบของสไตล์นักดาบนะครับผมนะฮะ ก็ไม่เสียแรงที่เป็นลูกรักของอาจารย์แกนะ โอเค เราก็จะได้ตัวละครโซโลมาใช้ทดลองเล่นฟรีๆห้าวันนะครับผมสำหรับ คนที่อยากจะไปเอ่อเล่นในโหมดเนื้อเรื่องหรือจะเล่นในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นปลดล็อกฉากฉากล่าสมบัติอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะครับผมเพราะว่า ของมันก็เยอะพอสมควรเลยที่ยังไม่ได้ไปเก็บแล้วนะ เนื้อ พอดีผมเล่นแม่งหลาย ไอ ดี ด้วยไงโลภพอเล่นหลาย ไอ ดี ปุ๊บแล้วแม่งแบบว่า เราเล่นไม่ทันอะไรเงี้ยฮะบวกกับเราก็มีงานที่แบบว่าต้องต้องทำด้วยนะเลยแบบว่า ไม่รู้จะมีเวลาได้แบบเก็บไอเทมเก็บของครบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ เห็นบางคนในกลุ่มเขาก็บอกนะครับว่าเอ่อโดนอาถรรพ์การันตีเข้าไปเหมือนกันนะฮะเก้าสิบใบก็ เปิดไปจน เหลือใบสุดท้ายการันตีอ่ะก็สงสารเขาอยู่เหมือนกันนะนะแต่บางคนในทางกลับกันก็ ในทางกลับกันบางคนเปิดแค่สิบยี่สิบใบแม่งได้แล้วนะฮะแล้วบางคนนี่แม่งคือได้ได้แบบเบิ้ลด้วยนะ ได้โซโลเวอร์ชันสองปีเบิ้ลนะครับผมก็คือถ้าในกรณีที่ได้ ได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยแล้ว มันเปิดได้อีกทีเนี่ยก็คือจะได้จิ๊กซอว์มาอีกห้าสิบใบนะครับผม ก็สามารถที่จะเอาไปอัพความสามารถของตัวละครเพิ่มเพิ่มดาวให้กับตัวละครได้อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไอ้พวกนี้ไปแล้วก็คุยไปพลางๆนะครับผมเพราะว่าของเก็บในกิจกรรมมันเยอะจริงๆนะฮะ โอเคหมดยังวะ บางทีก็รู้สึกอิจฉานะอิจฉาคนที่เขาแบบเปิดแค่สิบยี่สิบใบแล้วได้เนี่ยเพราะว่า บางคนน่ะมันน่าสงสารจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบว่า เปิดไปแปดสิบกว่าใบอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าห้าสิบใบแรกมันยังไม่ออกมันยังทำใจดีสู้เสือได้อะนะแต่พอเวลา เปิดไปปุ๊บแล้ว เอ่อหกสิบใบก็แล้วเจ็ดสิบใบก็แล้วไม่ออกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เราสะสมไอ้ ไอ้ตั๋วทองไว้เนี่ยแล้วแม่งแบบเหมือนเอาไปโยนทิ้งอะนะผมเพราะว่า อาจจะได้ตัวละครที่แบบเราไม่อยากได้หรือเป็นตัวละครระดับที่แบบ ระดับ A ไม่ใช่ระดับ S อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับ อย่างเอ่อ ไอ ดี ที่แล้ว ไอ ดี สาม ไอ ดี E ไอ ไอ ดี สุดท้ายผมอะที่มีตัวละครแรง S ห้าตัวนะครับผม ซึ่งผมไม่มีตัวสีเหลืองตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมจะหาตัวละครที่มายืนคู่กับเอ่อซันจิ เวอร์ชั่นเท้าไฟนะครับผม ซึ่ง ผมก็เลยไปลองเปิดดูนะครับผมก็ จะบอกว่าไงดี เอ่อเนี่ยผมสมมติผมเกิดนี้ใช่ไหมแล้วผมเอ่อตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยมันจะเป็นการันตีว่าคุณได้เลือกตัวนี้นะแล้ว การ์ดตรงเนี้ยถ้ามันมีเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะการันตีว่าในในในจำนวนสมมติแปดสิบสี่ใบเนี่ยถ้าคุณมีตั๋วถึงแปดสิบสี่ใบเนี่ยมันคือการันตีแน่นอนว่าคุณได้แน่ๆนะครับผมแต่ว่า ไอ้ตู้เนี้ย มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ในกลุ่มเขาจะบอกว่ามันมีอัตราการหลุด rate สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะไม่ได้ไอตัวที่เราอยากได้นะฮะ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราได้แน่ๆ กับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคาดเคลื่อนนะครับ ซึ่งผมเปิดมันก็อยู่ในช่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือแม่งคาดเคลื่อนนะครับผม ซึ่งไอ้ตู้เหลืองเนี่ยที่ผมกดเลือกอ่ะ คือผมกดเลือกซันจิสองปีนะครับผม แต่ผมไปได้อะไรรู้ไหม ผมไปได้เอเนล ผมไปได้เอเนลเหลือง ซึ่งถามว่า มันคาดเคลื่อนไหม มันก็คาดเคลื่อนแหละ แต่มันก็ไม่ได้คาดเคลื่อนแบบว่า จากสายสีเหลืองไปสายสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้สายสีแดงมันก็จะมีลูฟี่นิวเวิร์เข้ามานะครับ แล้วก็มีสีเขียวก็มีแรลลี่ที่เข้ามานะครับ แล้วก็สายสีเหลืองใหม่ที่เป็นซันจิที่เข้ามานะครับผม นะฮะ ซึ่งความจริงผมอยากได้ซันจิเอาไปยืนคู่กับซันจิในไออีก ไอ ดี หนึ่ง แต่ดันมาได้เอเนลไปนะครับผมก็เลย เซ็งพระรามไปนะครับผม นะฮะ เนี่ยผมเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นี่ก็ได้อ่า ไอ้ที่ผมอยากเอามายืนคู่กับโซโลนะครับผม นี่เห็นไหม
この距離で外すことは
เนี่ยผมได้มีฮอกมาเป็นสีเขียวนะฮะแต่ประเด็นคือ
万に一つもありえぬ。
ไอ ดี เนี้ยผมมีตัว rank S ที่แบบเฟอร์มากๆแล้วด้วยนะครับผม คือผมมีแชงค์ มีอาโอคิยิ นะครับ มี S ซึ่งต้องบอกว่า S ในเวอร์ชันเนี้ยแม่งโดน nerf หนักมากนะครับผม แล้วก็โซโล อันนี้โซโลเป็นโซโลสีแดงนะครับ เป็นเวอร์ชัน เอ็น อี เอส Lobby ที่ไป ช่วยนิโคลโรบินจากพวก ซี พี ไนน์ นะครับผม แล้วก็ลูฟี่สองปีนะครับผม แล้วก็ซันจิเหลือง เห็นไหม ต้องบอกว่าตัวละครมันเฟ้อมากนะครับผม แบบนี่ก็มีฮอกอีก
この俺に歯を突き立てるか。
นะฮะ ก็เลยแบบว่า เราจะหาตัวอะไรเนี่ย คือจะหาตัวโซโลสองปีมายืนคู่กับมีฮอกเท่านั้นแหละ เพื่อความเท่นะครับผม นะฮะ ก็ไม่ได้อะไรหรอก แค่แบบว่า ประดับบารมีอะว่าเออเรามีนะเว้ย เรามีโซโลสองปีที่แบบ ยืนคู่กับมีฮอกเลยอะแบบนักดาบ นักดาบอันดับหนึ่งของโลกกับนักดาบว่าที่อันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบว่า แบบว่า เออ เนี่ยเรามีนะเว้ย แบบ ยืนคู่ประดับบารมีกันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า เราจะได้โซโลเวอร์ชันสองปีเนี่ย ตั๋วที่เท่าไหร่นะครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยว อันนี้อันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเปิดสุ่มกันนะฮะ ความจริงก็เสียดายนะ เพราะว่าถ้าเราสุ่มเอ่อโซโลมาได้เนี่ย ไอความสามารถค่าพลังอะไรพวกนี้มันก็จะ นับหนึ่งเริ่มต้นใหม่หมดนะ เริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลยนะครับผม นะครับ ก็เนี่ยสมมติผมเข้าอันนี้ใช่ไหม แล้วอันไหนอ่ะอ่าสมมติผมเข้าเอ่อโหมดนี้ ผมยังไม่ผ่านอันไหนมั่ง นี่ผมยังไม่ผ่านนี้ใช่ไหม ยังไม่ผ่านอันนี้ แล้วก็ไปตีลองไปตีบอสดูนะครับ นี่ต้องการใส่สีเขียวด้วย นี่ เห็นไหม ค่าพลังแม่งอย่างเวอร์คุณผู้ชมฮะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ค่าพลังหนึ่งแสน หนึ่งแสนกว่า ซึ่งตัวละครหลักผมค่าพลังอยู่ยังอยู่ที่แค่สี่หมื่นห้าอยู่เลย ยังแชงเนี่ย เห็นไหม มีพลังอยู่แค่สี่หมื่นห้า แต่ของโซโลแม่งมันปาไปหมื่นหมื่นกว่าแล้วนะครับผม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมกดไปลองสาธิตให้ดูก่อนก็ได้ ก่อนไปสุ่มกาชากันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวลองดู ว่ามันเก่งขนาดไหน เป็นตัวแบบที่ผู้พัฒนาเขาเอามาให้เรายืมเล่นไง
迫撃において。
อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูดิว่า นี่ดูดิลบลูจิแม่ง ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวเลยอะ เห็นไหม ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ
俺と会った不幸を恨む。
แม่งแบบ แม่งแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปสุ่ม กาชากันนะฮะว่าเราจะ โดนตั๋วที่เท่าไหร่นะฮะ ก็ขอภาวนาอย่าให้โดนเหมือนคนในกลุ่มเลยกันแล้วกันนะฮะ เพราะคนในกลุ่มเขาบอกว่า ผมมาผมก็โดนโดนซะแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ความจริงผมก็เสียดายอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปสุ่มเนี่ย เอ่อ ไอตัวที่เราได้เล่นเนี่ย ได้ได้ได้เล่นฟรีเนี่ยนะครับผม มันก็มีค่าพลังเกือบที่จะเท่าไหร่อ่ะ เป็นแสนอ่ะ เห็นไหม ซึ่งมันเทียบกับตัวละครของเราที่ปั้นไว้อ่ะ มัน มันไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันมีค่าพลังอยู่แค่สี่ห้าหมื่นเอง ยังไม่ถึงห้าหมื่นด้วยซ้ำนะครับผม แต่อันเนี้ยมันเนี่ยเห็นไหมแสน แสนห้าหมื่นนะครับผม แสนห้าพันนะครับผม ก็น่าเสียดายนะครับผม โอเค พูดไปก็เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ก่อนไปขอเปิดตรงนี้สักทีฮะ ขออภัยในความลีลาหน่อยนะ เพราะว่า กิจกรรมไอ้พวกเนี้ยแบบกิจกรรมมินิเกมที่แบบเอามาเล่นแก้ขัดเนี่ยมันก็ บางทีเราก็ได้ผลไม้ทองคำมาแบบกักตุนไว้ได้ไง เนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ไอ้พวกการ์ดทองอะไรพวกนี้มาใช้นะครับผม ผมก็ไม่รู้แหละว่าเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นทาชิงินะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากเสียตังค์เล่นก็อยากอยากอยากเสียเงินเล่นทาชิงิก็ลองจัดดูแล้วกันนะฮะ โอเคไป เราไปสุ่มการ์ดทองกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบนะฮะ ก็ ถ้าแบบว่าเราหักกบลบหนี้จริงๆเนี่ย อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบใช่ไหม หักกบลบหนี้ เก้าสิบ ใบ เราก็จะเหลืออยู่ ห้าสิบ ใบใช่ไหม เราก็จะเหลืออยู่ ห้าสิบ ใบเลย ถ้าเราโดนการันตี เก้าสิบ อะนะ เราก็จะเหลืออยู่ ห้าสิบ ใบนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเราจะเหลืออยู่กี่ใบได้นะครับผม ก็ ตีเป็นเลขกลมๆเลยก็คือ ห้าสิบ ใบ คือ เก้าสิบ ใบนั่นแหละ คือเราโดนแน่ๆแล้ว ห้าสิบ ใบนะ นะผมแบบคือเหลือ ห้าสิบ ใบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค
あれ。
โอเค เราจะวาดเป็นไอ้นี่นะ เราจะวาดเป็น เอ่อ ผ้าโพกหัวโซโล ปึ๊บ นี่ อันนี้เป็นเหมือน เป็นหาง หาง หาง หางผ้านะครับผม ปึ๊บ แล้วเราก็โพกมาตรงนี้ เอ๊ะ เป็นผ้าโพกหัวโซโล ดูสิว่าเราจะโดนตั๋วที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือ สิบ ใบแรกนะครับ เรานับง่ายๆเลย ได้ฟ็อกซี่ว่ะ มิสเตอร์วัน เอ่อ คุณลุงที่สกายเปีย ผมจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้อุซบว่ะ โอเค สิบใบแรกผ่านไปนะฮะ
あれ、誰だ？
เอาลืมกด ชิบหายแล้ว โอเค กดข้ามไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
私が求めて。
ใช่ก็เฮียแล้วนะฮะ เป็นนิโคโรบินนะครับ เรากดติ๊กถูกตรงนี้ไว้ เราจะได้ไม่ต้องวาดรูปบ่อยนะฮะ <laughs> เป็นทาชิงิเวอร์ชันโลกเก่านะฮะ อ่า มอร์แกน คุณลุงนี่กูได้มาจะร้อยกว่าใบแล้วมั้ง จิ๊กซอว์เนี่ย โอเค สามสิบใบแล้วนะฮะ รอบที่สามสิบแล้วนะครับ ดูซิว่าเราจะโดนตั๋วที่เท่าไหร่นะครับผม ลูฟี่ว่ะ โอเค สี่สิบใบนะฮะ นี่รอบที่สี่สิบแล้ว
俺はスパスパの実を。
มิสเตอร์วัน ก็ไม่ได้อยู่ดี
俺は自分の。
ได้ไหม แม่งได้ฟ็อกซี่ว่ะ โอเค รอบที่ห้าสิบแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าจะครึ่งทางแล้ว ใช่หรือเปล่า
私の名は。
โซเยคิงว่ะ บางทีมันมาเหมือนแบบคาดหวังนะ ให้เราคาดหวังเล่นๆแล้ว มันก็ปล่อยให้เราคาดหวังต่อไปนะฮะ ลูฟี่เยอะ
俺はスパスパの。
ทุกการลุ้นมีความหมายจริงๆนะฮะ โอเค รอบที่หกสิบนะฮะ
我が名は空の騎士。
ดูซิว่าเราจะโดน กัน โดนโดนโดนเหมือนที่ในกลุ่มโดนหรือเปล่านะครับ หกสิบ ผมว่าได้ไปรอบที่เจ็ดสิบแน่ๆนะฮะ เดี๋ยวบีดาว เอาแล้วครับ รอบที่เจ็ดสิบฮะ เจ็ดสิบ มึงจะใจดำขนาดนั้นเลยไงวะ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปดูหน่อยนะ ยี่สิบใบสุดท้าย คุณผู้ชมฮะ เอาเป็นว่า ถ้าไอ้รอบรอบที่แปดสิบนะครับผมผมขอพูดอย่างนี้ก่อนถ้ารอบที่แปดสิบเนี่ยยังไม่ออก แล้วเป็นเก้าสิบเป็นรอบที่เก้าสิบ สิบใบสุดท้ายเนี่ยผมจะเปิดทีละใบนะฮะ เพราะว่ายังไงเอ่อตู้เนี้ยมันการันตีอยู่แล้วว่าได้ชัวร์นะครับผมมันไม่ใช่ไอ้ตู้ที่แบบว่าหลอกให้ให้ความหวังเราอะไรอย่างนั้นนะฮะ นี่ไง จะมาให้ทำเหี้ยเลยนะ ไอ้ตัวไอ้ตัว ทีละห้าทีละห้าเนี่ย ไป
あれ、誰だ？
มาเรากดเลย
ああ。あいつか。
โอเค อย่าบอกนะว่ากูต้องโดนรอบที่เก้ารอบที่แปดสิบกว่าเลย โอเค โอ้แต่ว่าแม่งแรงแรงเอมันออกมารัวๆเลยนะฮะถ้าสังเกตดีๆนะ อืม แน่นอนแล้วฮะ สิบใบสุดท้ายนะครับดูซิว่าเราจะวิบากกรรมหรือเปล่านะครับผมสำหรับการที่จะ โดน ใบที่เก้าสิบหรือเปล่านะฮะโอเคผมจะกดทีละใบนะ เพื่อความเป็นอรรถรส ในการไม่เสีย การ์ดนะครับผม ดูซิจะได้ไหม
誰だ？ああ。あいつか。
นั่นไง
ここらの航海士は。
โอ้โห แม่งก็ยังไม่ให้นะฮะ เอาแล้วครับการ์ดที่หนึ่งไม่ใช่นะฮะ ไป อันนี้การ์ดที่เก้าสิบสองก็ยังไม่ใช่ ต่อไปการ์ดที่เก้าสิบสามครับ ไม่ใช่ การ์ดที่เก้าสิบสี่ไม่ใช่ โอ้โห
邪魔するな。いいか、死んでも助け出すぞ。
เฮ้ย นะ ก็นั่นแหละฮะ โดนที่การ์ดที่เก้าสิบห้านะครับผม นั่นแหละ โดนใบที่แปดสิบห้านะครับ ก็ ใบที่แปดสิบห้านะ เมื่อกี้ผมพูดผิดว่าเก้าสิบห้าขออภัยด้วยเพราะการ์ดมันเกิน มันมีแค่เก้าสิบใบนะครับ ผมโดนตัวการันตีที่แปดสิบห้า ก็ถือว่าเหลืออีกห้า เหลืออีกประมาณห้าใบ หกใบสุดท้ายนะครับผม ก็ ถือว่า ถึงก็เกินความคาดหมายไหม มันก็ไม่เกินความคาดหมายเท่าไหร่นะครับผม สำหรับการได้โซโลมานะครับผม นะครับ ทีนี้มาขายของกันเลยได้หอย โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าแล้วว่าผมลืมเลย ไอ้ โดน โดนการันตีไปเกือบแปดสิบกว่าใบนี่ก็ถือว่ามึนๆเลยนะฮะตอนนี้นะครับ อ่า ผมจะกดอันไหนวะ อ่า ผมจะเข้าไปกดจับตัวละครไง ไม่ใช่หรอก นี่เห็นไหม แล้วเราก็เอาจูราคิวมิฮอคมา เห็นไหมฮะ ว่าแม่งหล่อเท่ขนาดไหน เอาโซโลมาไว้นี่ แล้วก็เอาลูฟี่มาไว้นี่ นะ เอ๊ะ เป็นไง เท่ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นตัวละครยืมไง แต่ตัวละครเราการันตีเราก็มีเนี่ย เห็นไหม แต่ค่าพลังแม่งกากมากนะครับผม เทียบกับตัวละคร ไอ้นี่ไม่ได้เลยนะ เห็นไหม มีอยู่แสนหนึ่ง อันนี้มีอยู่แค่สองพันหน่อยๆแค่นั้นเองนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวละครมีอยู่สองพันหน่อยๆเอง เห็นไหม รวมกันก็ยังไม่ถึงเลยนะครับผม นะฮะ นั่นแหละ ก็ถือว่าโดนไปแบบจุกๆนะ ประมาณแปดสิบห้าใบนะครับผม ออกตัวที่แปดสิบห้าไม่ใช่หรอก แม่งคือโดนไปที่แปดสิบห้า ถ้าโดนไปตัวที่แบบ เท่าไหร่อะหกสิบ ห้าสิบกว่าเนี่ยมันจะไม่เท่าไหร่นะ แต่แม่งโดนไปแบบเหลือห้าใบสุดท้ายก็จะการันตีแล้วอะนะครับผม ก็เลยแบบ ซึมๆเลยมึนๆเลย
大鳥で勝ったことは
นะครับผม
万に一つ。
นะฮะ โอเคเราก็จะได้ เอ่อ เป็นโปรไฟล์ ของโซโลมาด้วยนะ นี่โปรไฟล์ของโซโล นี่เอามาใช้แบบหล่อเท่นะครับผม นะครับ อันนี้ไม่ ไม่มีอะไรมากหรอก เป็นตัวละครพิเศษนะครับ แล้วก็ มีกรอบวอลเปเปอร์มาให้ใหม่ อยู่ไหนอะ กรอบวอลเปเปอร์ใหม่ นี่อันนี้ฮะ โห อย่างเท่เลย เดี๋ยวผมขอขึ้นฝั่งแป๊บหนึ่งนะครับผม มันจะไปขึ้นฝั่งตรงไหนได้มั้งเนี่ย ขึ้นฝั่งตรงนี้แล้วกัน เออนี่ โอเค โดนจนมึนนะครับผมนี่เป็นไง เห็นไหม ถ้าสมมติว่าเป็นเวอร์ชั่นเดิน map นี่ก็จะเป็นโซโลที่แบบเวอร์ชั่นใส่เสื้อนะครับผมไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ถอดเสื้อสู้นะฮะ โอเคก็คงประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับเอ่อ One Piece Fighting Path ในการมารีวิวตัวโซโลแล้วก็ เปิดสุ่มนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยว ก็เดี๋ยวค่อยไปอัพตัวละครนอกรอบเอากันละกันนะครับผมสำหรับ ตัวโซโลนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ ยังไงก็ช่วงนี้มีทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า มีทั้ง ซีเซียมนะครับผมก็ รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะสำหรับคนที่แพ้ฝุ่น หรือแพ้ไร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 ขนหรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็ สำหรับผมผมก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกันนะเพราะผมเป็นพวกที่แบบ เป็นภูมิแพ้นะครับผมแบบ โดนฝุ่นนิดนึงก็จามแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะฮะ ก็รักษาสุขภาพไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคก็คงประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะก็ นานพอสมควรเลยกว่าจะ สุ่มได้ตัวโซโลนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ